ดูพิลึกพิลั่นน่ากลัวขึ้นมาทันทีเลย
แล้วต่อมาก็ระบุตัวตนได้ใช่ไหมครับว่าเป็นใคร
ค่ะ ทราบชื่อคือคุณมาโนเอล เปเรรา ดาคูส กับคุณมิเกล โคเซ วิอานา
ทั้งสองคนนี่อาชีพอะไรนะครับ เหมือนจะเป็น
เป็นช่างเทคนิคอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เดินทางมาจากอีกเมืองหนึ่งเลย
อ๋อครับ แล้วนอกจากสภาพศพแปลกๆ กับหน้ากากตะกั่วแล้ว ยังมีหลักฐานอื่นอีกไหมครับ แถวๆนั้น
ก็มีของไม่กี่อย่างค่ะ ขวดน้ำเปล่า ผ้าเช็ดหน้า แต่ว่ามีชิ้นที่สำคัญมากเลย คือสมุดบันทึกเล่มเล็ก
สมุดบันทึกมีข้อความอะไรในนั้นหรอครับ
ๆ มีค่ะ เป็นข้อความที่ค่อนข้างเป็นปริศนา เขียนว่า 16.30 นาที อยู่ที่ตำแหน่งที่กำหนด
ตำแหน่งที่กำหนด
ค่ะ แล้วก็ต่อด้วย 18.30 นาที กลืนแคปซูล
กลืนแคปซูล
ใช่ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายว่าหลังจากนั้น